สวัสดีครับผมเทิง(ไอยวรรษ FC นะครับก็มาพบเจอกันเป็นประจำช่วงกลางๆเดือนนั้นเพื่อนนะเดือนละหนึ่งครั้งนะเพื่อนนะวันนี้ผมก็มีพระเกจิสายใต้นั้นเพื่อนนะถ้าพูดถึงสายใต้เนี่ย เพื่อนๆนึกเกจิแรกก็คือหลวงปู่ทวดนั้นเพื่อนนะแต่เป็นปี ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั้นเพื่อนเป็นรุ่นเสาห้ารุ่นร้อยปีหลวงปู่ทิมนั่นเพื่อนนะอันนี้จะเป็นพิมพ์เตารีดหลังหนังสือก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผมไป อ่าเข้ามาแล้วมาดูอ่าเริ่มที่วาระที่หนึ่งนะเพื่อนๆนะวาระที่หนึ่งอ่าวาระที่หนึ่งดูยังไงอ่าก็คือว่าถ้าเช่ามาจากวัดแล้วนะเพื่อนนะอ่าทางวัดเขาจะมีซองอ่ามีซองแล้วก็ มีซองเป็นซองแล้วก็มีอ่าใบฝอยอ่าใบฝอยใบตำราของหลวงปู่ทวดแบบนี้นะเพื่อนนะ อ่าอันนี้ก็คือว่าถ้าไปเช่าจากวัดมาก็ได้จะได้มาแบบนี้นะอันนี้ก็จะเป็นใบคาถาใบคาถาแล้วก็ของหลวงหลวงปู่ทวดนั่นเพื่อนนะนี่ก็จะประมาณนี้นะอันนี้ก็คือว่าถ้าเพื่อนๆไปเช่ามาจากวัดก็จะได้ประมาณนี้นะมีคาถากำกับนะก็มีวิชาไอ้มีวิธีการบูชาหลวงปู่ทวดนะครับผมก็ สั้นๆเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วนะเพื่อนนะคาถาสั้นๆของหลวงปู่ทวดนะเพื่อนนะก็นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานั้นเพื่อนนะอ่านี่ก็เรารู้กันแล้วนะอ่าทีนี้เพื่อนๆมาดูอ่าวาระหนึ่งวาระที่หนึ่งก็คืออ่าจัดสร้าง จัดสร้างอ่าสามหมื่นองค์นั่นเพื่อนนะอันเนี้ยผมจะแยกมาแล้วนะวาระที่หนึ่งอ่าจัดสร้างสามหมื่นองค์อ่าเสกวันที่สามเมษายนปีห้าห้านั้นเพื่อนนะผมจะอ่าว่าไปเป็นวาระเพื่อนจะได้ไม่งงนั้นเพื่อนนะจุดแยกนั้นเพื่อนนะผมเพื่อนเพื่อนดูอ่าข้างหลังนั้นเพื่อนนะข้างหลังอ่าตรงที่อ่า ปั๊มอ่าตรงที่ตอกนั้นเพื่อนนะตอกโค้ดเป็นอ่าเลขห้าสิบห้านั้นเพื่อนนะเลขห้าสิบห้านั้นเพื่อนนะอ่าเดี๋ยวผมขยายให้ดูนะอ่าไม่ต้องตีกล้องเพื่อนอาจจะเข้าใจนั้นเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนดูอ่าผมจะเอียงอย่างเงี้ยเพื่อนเห็นไหมอ่ารอยแตกอ่ารอยแตกจะเป็นคลื่นนั้นเพื่อนนะผมไม่ชี้นะผมทำสัญลักษณ์ไว้นั้นเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนเห็นไหมอ่าจะเป็นคลื่นเห็นไหมเป็นคลื่นแล้วก็อ่าผ่านอ่าเลขห้าห้าไปอย่างเงี้ยอันนี้คือวาระหนึ่งนะอันนี้แยกตามนี้นั้นเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนเคปหน้าจอไว้ก็ได้อ่าชัดแล้วนั้นเพื่อนนะนะจะเป็นเส้นแตกคลื่นแล้วก็ผ่านเลขห้าห้าไปนั้นเพื่อนนะอันนี้วาระที่หนึ่งนั้นเพื่อนนะวาระที่หนึ่งอ่าผ่านไปนะไม่แยกวาระนะเพื่อนๆท่านใดที่อ่าไม่ทันเพื่อนๆเคปหน้าจอก็ได้ผมเพราะผมจะค้างไว้ให้อยู่แล้วอ่าอันนี้วาระที่สอง อ่าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดอ่า แบบนี้นะข้างหน้าฐานบัวกีบหงายกีบคว่ำนั้นเพื่อนนะไอ้บล็อกอ่าบัวแตกบัวลายงั้นเพื่อนๆยังไม่ต้องจำนั้นเพื่อนแยกตรงนี้ก่อนอ่าเพื่อนดูอ่าตรงที่ต่อโค้ดเลขห้าห้านั้นเพื่อนนะเลขห้าห้าอ่านี่อันนี้วาระวาระที่สองเนี่ยอันนี้จะนิยมเพราะอะไรนิยมเพราะว่าอ่าสร้าง หนึ่งหมื่น องค์อ่าสร้าง หนึ่งหมื่น องค์แล้วก็เสกอ่าเสาห้าวันที่ห้าปีห้าห้าคือห้าห้าห้าหมดเลยนั่นเพื่อนนะวาระที่สองคือว่าเสกอ่าตรงกับเสาห้านั้นเพื่อนนะอ่าเสาห้าแล้วก็ปีอ่าเดือนห้าแล้วก็ปีห้าห้านั้นเพื่อนนะแล้วจำนวนการสร้างก็จะน้อยคือ หนึ่งหมื่น องค์นะอันนี้วาระที่สองเพื่อนๆดูจะเป็นเส้นตรงอ่าเพื่อนดูง่ายๆเลยอ่าวาระสองเป็นเส้นตรงแล้วก็ผ่าอ่าห้าห้าอ่านี่นะอันนี้วาระที่สองนั่นเพื่อนนะอ่าทีนี้เพื่อนมาดูวาระที่สามอ่าวาระที่สามอ่านี่ด้านหน้า พิมพ์เหมือนกันหมดนั่นเพื่อนนะแต่มาแยกด้านหลังเนี่ยเพื่อนจะได้เข้าใจง่ายอ่าอันนี้อ่าวาระที่สามอ่าจะเป็น ขึ้นอ่าเป็นขยักข้างหน้าเนี่ยนั่นเพื่อนเห็นไหมอ่านี่นะเป็นขึ้นแล้วก็ ตรงอันนี้ก็ผ่า ช่วง หัวนั้นเพื่อนนะอ่าไม่ไม่กลางเหมือนเหมือนอ่า วาระสองนะวาระสองนี่จะเป็นเส้นตรงนั่นเพื่อนนะอ่า วาระสองจะเป็นเส้นตรงอ่าเพื่อนเคฟไว้ก็ได้เนี่ยเนี่ยเพื่อนจำไว้เนี่ยเนี่ย เนี่ยจะมีคลื่นอยู่ข้างหน้าเห็นไหมเพื่อนเนี่ยอ้าวนี่ชัดแล้วเนี่ยจะเป็นคลื่นอยู่ข้างหน้าแล้วก็ผ่าอ่าเลขห้าห้าไปนี้วาระที่สามนั่นเพื่อนนะอ่าถ้าชัดแล้วอะไรแล้วเนี่ยเนี่ยเพื่อนเคฟไว้เลยเนี่ยตรงเนี้ยเป็นเส้นแตกอ่าแนวมาเนี่ยเป็นคลื่นข้างหน้าแล้วก็เป็นตรงผ่าไปนี้วาระที่สามนะอ่าส่วนวาระที่สี่อ่าวาระที่สี่อ่าด้านหน้าเหมือนกันหมดนั้นเพื่อนนะอ่า นี่วาระที่สี่เพื่อนดูนี่จะเป็นอ่าเส้นขีดด้านหน้า เห็นไหมเนี่ยนั่นเพื่อนเพื่อนมองแล้วก็เพื่อนเพื่อนเอาอ่าตามความเข้าใจเลยเห็นไหม จะเป็นเส้นขีดแล้วก็ผ่ากลางอ่าเส้นห้าเนี่ยเพื่อน อ่าเคปหน้าจอไว้ก็ได้นั้นเพื่อนนั้นเพื่อนจะได้เข้าใจนั้นเพื่อนนะอ่าเวลาเพื่อนเพื่อนเอามาเทียบแล้วหรือเพื่อนเพื่อนไม่เข้าใจเพื่อนเพื่อนอ่าสามารถเคปหน้าจอแล้วก็ดูอ่าของผมก็ได้ดูคลิปแล้วก็เทียบเนี่ยรอยรอยรอยเส้นรอยรอยบล็อกเส้นแตกเนี่ยผ่าเนี่ยอันนี้วาระที่สี่อันนี้ก็สร้าง สามหมื่น องค์คือว่าอ่าวาระที่หนึ่งอ่าวาระที่สอง วาระที่สามวาระที่สี่นั่นเพื่อนนะอ้าวมีวาระที่สองสร้าง หนึ่งหมื่น องค์นั่นเพื่อนนะสร้าง หนึ่งหมื่น องค์อ่า มีไอ้สร้าง สามหมื่น องค์ขออภัย ยกเว้นวาระที่สองวาระที่สองจะสร้าง หนึ่งหมื่น องค์แล้วก็เสกตรงห้าห้าห้าอ่าจำนวนก็เลยนิยมอ่ะเพื่อนเอาพูดง่ายๆอ่าสร้างน้อยด้วยอ่าเนี่ยเพื่อนดูดูรอยแตก อ่ารอยแตกเนี่ยอันวาระหนึ่ง อ่าวาระสองวาระสองนี่จะเป็นเส้นตรงนั้นเพื่อนนะอ่าวาระสามวาระสามอ่าดูนี่ผมจะแข่งให้ดูนั่นเพื่อนนะอ่าวาระสาม วาระที่สามนั่นเพื่อนนะก็จะเป็นเส้น เส้นอ่า ด้าน เส้นด้านหน้านั่นเพื่อนนะนี่นะขีดตรงเนี่ยวาระที่สามอันนี้ผมไม่ได้ตีกล้องนะผมจะให้เพื่อนเห็นอ่ามุมกล้องชัดๆเลยนั่นเพื่อนนะแล้วก็สุดท้ายก็เป็นวาระที่สี่อ่าวาระที่สี่นี่ก็จะเป็นเส้น ไอ้เนี่ย เส้นตรงแบบนี้นั่นเพื่อนนะอ่ะเดี๋ยวผมมาไล่อีกรอบหนึ่งแล้วกันเพื่อนนะเพื่อนๆจะได้ไม่ไม่งงนั่นเพื่อนนะบางทีเดี๋ยวเพื่อนจะงงอ่ะ อันนี้คร่าวๆนั่นเพื่อนนะอ่าหนึ่งสองสามสี่นั่นเพื่อนนะอ่าเพื่อนจะได้เข้าใจผมก็ ทำทุกอย่างเพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนั่นเพื่อนนะอ่าวาระที่หนึ่งอ่าวาระที่หนึ่งก็จะมีเส้นเนี่ยแบบนี้นั่นเพื่อนนะแตกแล้วก็ผ่านเป็นคลื่นนะเป็นคลื่นวาระที่หนึ่งเป็นคลื่นอ่าวาระที่สองจะเป็นเส้นตรงเลยเพื่อนนะเส้นตรงผ่ากลางอ่าโค้ดห้าห้าอ่าส่วนวาระที่สามวาระที่สามก็จะเป็นอ่าคลื่นมาตรงนี้หน่อยนึงอ่าแล้วก็ผ่าไป อ่า ไอผ่าเลขห้าห้านะอ่าส่วนวาระที่สี่วาระที่สี่จะเป็นแบบนี้อ่าขีดหน่อยนึงแล้วก็ผ่าแล้วขึ้นไปเนี่ยอ่าเพื่อนๆเคฟไว้ก็ได้เนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอ่าเล็กหน่อยอ่านี่อ่าประมาณอ่าขออภัยประมาณนี้นั่นเพื่อนนะเนี่ยเนี่ยอ่าเนี่ยอ่า เพื่อนๆดูจะได้อ่าไม่เวลาเช่าซื้อจะได้ไม่ผิดพลาดอ่าวาระวาระที่หนึ่งที่สองนี่ก็อยู่ที่หลักพันนั้นเพื่อนนะอ่าส่วนวาระที่สามที่สี่นี่อยู่ที่หลักร้อยนั้นเพื่อนนะอันนี้ก็มาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนั้นเพื่อนนะทีนี้อ่าเพื่อนๆมาดูอ่าการสร้างนั้นเพื่อนประวัติการสร้างก็คือว่าอ่าเป็นพิธีร้อยปีอ่าเป็นพิธีร้อยปีครบรอบร้อยปีอาจารย์ทิมนั่นเพื่อนนะอ่าก็จะมีปลุกเสกหลายหลายรุ่นนะแต่ว่าผมเลือกอ่ารุ่นอ่าเตารีดหลังสือให้ก็จะมีอ่าเหรียญพุทธซ้อนมีอ่าเหรียญเม็ดแตงลงยาเหรียญอ่าไม่ลงยาแล้วก็มีเหรียญเสมานั่นเพื่อนนะแล้วอีกอีกอันหนึ่งก็จะเป็นอ่าหลังเตารีดแบบนี้แล้วก็รูปหล่อนั่นเพื่อนนะปีห้าห้านั่นเพื่อนนะอ่านี่ก็ฝากไว้นั่นเพื่อนนะก็ประวัติการจัดสร้างก็คือว่าจะมีอ่าเกจิร่วมปลุกเสกนั่นเพื่อนนะสายใต้คือว่ารายละเอียดผมอยากให้เพื่อนๆดู ตรงคำว่าเพื่อนๆเข้าไปหน้าช่องผมเลยอ่าเพื่อนๆเข้าไปหน้าช่องผมนั่นเพื่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนั่นเพื่อนนะเพื่อนๆเข้าไปหน้าช่องผมใช่ไหมนี่นั่นเพื่อนนะเพื่อนๆอ่าเนี่ยหน้าช่องผมจะเป็นแบบนี้นั่นเพื่อนนะอ่าเพื่อนๆก็เข้าไปอ่ารายละเอียดน่ะอ่าเพื่อนๆเข้าไปอ่ารายละเอียดนั่นเพื่อนนะอันนี้ก็จะเป็นช่องผมนะอ่าเพื่อนอยากรู้รายละเอียดอะไรเพื่อนกดไปที่คำว่าเพิ่มเติมตรงนี้นั่นเพื่อนเห็นไหมคำว่าเพิ่มเพิ่มเติมเนี่ยเพื่อนๆจิ้มเข้าไปเนี่ยจิ้มไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีรายละเอียดนั้นเพื่อนนะเนี่ยกดไปอีกเนี่ยเพิ่มเติมเนี่ยเห็นไหมก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพร้อมทั้งอ่าอ่าช่องทางการติดต่อนั้นเพื่อนนะอ่านั่นแหละเพื่อนๆจะได้แบบคือว่าช่วงนี้ผมก็จะอาจจะทำคลิปแบบสั้นๆนั้นเพื่อนนะเพื่อนจะได้เข้าใจง่ายแล้วก็ถูกใจวัยรุ่นนั้นเพื่อนนะก็ฝากไว้นั่นเพื่อนนะอ่าสำหรับอ่ารุ่นนี้นั้นเพื่อนนะก็เป็นอ่าหลวงปู่ทวดอ่าปีห้าห้าอ่ารุ่นร้อยปีเสาห้าอ่านั่นเพื่อนนะก็มีอ่าพิมพ์เตารีดผมเอาพิมพ์นี้มานั่นเพื่อนนะก็ฝากไว้นะอ่าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาอ่าทางเบอร์โทรทางไลน์ได้นะครับผมก็ฝากสวัสดีครับผมสวัสดีครับ